สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็นะครับพบกันนะครับกับแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆวันที่ 11 นะครับเดือนกันยายนนะครับ2568 นะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสายรูดเดินดีเนาะพี่ๆเนาะสายรูดเดินดีนะครับแต่สายเจาะเนี่ยเช้าไม่มานะครับ ผมให้6กับ2นะผลที่ออก4 2 9กับ00นะครับพี่ๆเนาะ ก็มา29นะครับให้6กับ2ใครรูดที่2เข้าไปที่29บ่ายนะครับให้7กับ6ผลที่ออก7 6 7 3 8นะครับเนาะก็เด่นมาคู่กันเลยนะครับ6กับ7นะครับ ก็เต็มๆนะครับมาคู่กัน ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางนะครับผมแนวทางวันที่ 11 นะครับผมกันยายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆเนาะก่อนไปรับชมนะครับแอดขอ แจ้งนิดหนึ่งก่อนนะครับพี่ๆเนาะวันนี้นะครับวันนี้ผมจะไม่ได้ลงแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าแนวทางก็ลาวสตาร์ในช่วงนี้ก็ถือว่าเดินไม่ดีนะครับพี่ๆเนาะส่วนมากจะหลุด นะครับส่วนมากจะไม่เข้านะครับพี่ๆเนาะก็ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพอดีว่านะครับเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆ สมาชิกท่านหนึ่งนะครับเนาะก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เข้ามา พูดง่ายว่า คอมเมนต์เข้ามาต่อว่านะครับเนาะแล้วก็ให้คอควายด้วยนะครับพี่ๆให้คอควายด้วยก็เลย อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ ติดใจอะไรนะครับแต่ว่าแนวทางไม่เข้าด้วยนะครับพี่ๆแนวทางไม่เข้าด้วยผมก็เลย หยุดพักไว้ก่อนเนาะสลับหวยลาวสตาร์ผมก็จะลงแค่ในกลุ่มนะครับพี่ๆเนาะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆที่ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว ขอหยุดสักพักเนาะสักไม่กี่วันถ้าเกิดพี่ๆคิดถึงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวจะลงให้นะครับพี่ๆเนาะสลับ หวยลาวสตาร์นะครับ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับผมนิเคอิวันที่ 11 นะครับ เช้าผมให้ไปที่เลข2กับ3นะครับพี่2กับ3รูดไปที่เลข3นะครับผม3 4 3 6 3 7 2 4 2 6 2 7นะครับ3ตัวนะครับ2 3 4นะครับเนาะ เวลานี้ก็ประมาณใกล้ๆเกือบเที่ยงคืนเนาะพี่ๆเริ่มมีเสียงฟ้าร้องนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับ 34เนาะ36แล้วก็26นะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายเนี่ยผมให้ไปที่เลข9กับเลข3 9กับ3รูดไปที่เลข3นะครับ30 31 32 90 91 92 3ตัวนะครับให้ไปที่932นะครับผม นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบสายรูดนะครับหรือว่า สายเจาะเนาะก็ขอให้3เดินนะครับเพราะว่าในสูตรคำนวณนั้น3เด่นนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับก็ขอขอบคุณนะครับกำลังใจพี่ๆหลายๆท่านเลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆสมาชิกใหม่หรือว่าเพื่อนเก่านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ